สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะก็มาพบกับพี่กระปุกอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กระปุกจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับ 3 อันดับนะคะโจรไซเบอร์นะคะที่คนไทยถูกหลอกมากที่สุดค่ะ ก็ยอมรับได้ว่าสังคมไทยในปัจจุบันนะคะไม่ว่าจะเป็นโลกออนไลน์การสื่อสารทางออนไลน์นะคะ ซึ่งรวดเร็วและสะดวกมากยิ่งขึ้นก็ทำให้คนไทยนั้นหลงและถูกหลอกในโจรไซเบอร์มากที่สุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กับ 3 อันดับนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการถูกหลอกประเภทที่ 1 กันเลย
โซฟาหนังแกะไม่มีข้อมูลอะไรเลย เอ๊ะหรือว่าฉันจะโดนโกงเนี่ยทุกคนทำไงดีช่วยฉันด้วย
ภัยประเภทที่ 1 นะคะ มิจฉาชีพบน Social Media นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ช่วงนี้อยู่บ้านเหงาจัง บ้านเราก็ต้องกว้างเนี่ยยังเหลือพื้นที่ตั้งเยอะ สั่งอะไรมาแต่งบ้านดีนะ โอ้ดูนี่สิ ชุดโซฟาหนังแท้ด้วย อย่างนี้ต้องจัดแล้วไหมแม่ ยุคนี้โซเชียลมันไวก็สั่งออนไลน์ไปเลยค่ะปังๆ อยู่บ้านไม่ต้องไปช้อปปิ้งเองด้วย 150,000เอง รอ pre-order 5 วัน รอตั้ง5 วันเลยเหรอ แต่ไม่เป็นไรสำหรับวัสดุที่คุ้มค่าเนี่ย ก็รอได้อยู่นะ เออเรียบร้อยละ อีก5 วันมารอดูกันว่าของจะมาส่งไหมนี่ก็เข้าวันที่7ที่8ละ โซฟาหนังแกะฉันทำไมยังไม่มาอีกเนี่ยท่าทางจะไม่ดีละ ไปดูหน้าบ้านหน่อยสิว่ามีใครมาส่งของอะไรเนี่ยเงียบยิ่งกว่าป่าช้า หรือว่าฉันจะโดนโกงแล้วเนี่ยใครช่วยฉันได้บ้างอ่ะฉันจะทำยังไงช่วยด้วย
เห็นไหมล่ะคะทุกคนคะมิจฉาชีพบนโลกออนไลน์นะคะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะมันก็ใช้ช่องทางนี้แหละค่ะที่จะกอบโกยผลประโยชน์นะคะ จากสมัยก่อนนะคะที่เราไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะไม่มีการค้าขายผ่านออนไลน์นะคะคนก็ไม่ถูกหลอกมากยิ่งขึ้นแต่สมัยนี้นะคะโลกออนไลน์ทันสมัยสะดวกรวดเร็วนะคะคนก็ ถูกหลอกมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินปลอมนะคะการส่งสลิปปลอมหรือการส่งข้อความหรือโพสต์ผ่านแชทหรือ Facebook หรือโลกออนไลน์ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนคะก็ระวังนะคะที่จะหลงเชื่อนะคะกลุ่มคนเหล่านี้นะคะวิธีการรับมือก็ทุกคนถ้าซื้อสินค้าออนไลน์นะคะก็เก็บเงินปลายทางนะคะหรือติดต่อการซื้อสินค้าผ่านเพื่อนโดยตรงนะคะก็จะเป็นการป้องกันนะคะที่ทุกคนจะไม่ถูกหลอกในมิจฉาชีพ Social Media นะคะทุกคนภัยประเภทที่2นะคะทุกคนอีเมลหลอกลวงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กันเลยค่ะ
เอ๊ะ ข้อความอะไรนะ อ๋อ ข้อความธนาคารมาขอข้อมูลบางส่วนจากเรา โอเคค่ะ ก็เป็นชื่อที่อยู่เรา โอเคได้ โอเค ต่อไปก็เป็นที่อยู่เนาะ โอเค เสร็จละ รอสักครู่ เฮ้ย ทำไมไฟล์ข้อมูลฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ว้าต้องทำยังไงดีอะทุกคน ควรจะทำยังไงดี
ทุกวันนี้นะคะทุกคนคะการที่เรามีอีเมลใช้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แปลกเลยนะคะเพราะว่าเราก็ใช้อีเมลตัวนี้นะคะซึ่งไปสมัครซื้อหรือการใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนคะซึ่งการแอบอ้างของโจรนะคะก็คือการที่เราจะนำอีเมลนะคะของเราเนี่ยไปแอบอ้างว่าเป็นธนาคารหรือการนำอีเมลของเขาเนี่ยมาแอบอ้างว่าเขาเป็นธนาคารนะคะเพื่อให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะคะและตัวอย่างก็คือนะคะการยึดไฟล์ในคอมพิวเตอร์ค่ะซึ่งน่ากลัวมากๆเลยนะคะการยึดไฟล์ในคอมพิวเตอร์เพื่อเรียกเงินค่าไถ่จากเรานะคะก็คิดก่อนคลิกนะคะทุกคนคะซึ่งทุกคนก็ต้องจำเอาไว้นะคะอย่าส่ง ข้อมูลส่วนตัวนะคะต้องเช็คให้ดีก่อนว่าผู้รับผู้ส่งนั้นคือใครนะคะก็คิดก่อนคลิกนะคะทุกคน และภัยประเภทที่3นะคะการขโมยข้อมูลส่วนบุคคลเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเหตุการณ์กันเลยค่ะ
โอ้โหทำไมเว็บนี้น่าสนใจจังเลยวะ ผลตอบแทน 80%เลยเหรอ อืมน่าสนน่าสน ลงทะเบียนเลยดีกว่า ต้องใส่อะไรบ้างนะ อ๋อข้อมูลเหรอ เลขที่บ้าน บัตรประชาชน ที่อยู่ เลขบัญชี PayPal เหรอโอ้ใส่ไปให้หมดเลยไม่มีอะไรหรอก ดูเว็บไซต์ก็น่าเชื่อถืออยู่นะ ผลตอบแทน 40%ถึง 80%อืม ต้องรวยด้วยคราวนี้เลยเว้ย สวัสดีครับ ใช่ครับ ผมวีรชัยพูดอยู่ครับ ฮะ ผมไม่ได้ใช้เลยนะครับผม บัตรผมไม่ได้ใช้เลย ตอนนี้ผมอยู่บ้านอย่างเดียวเลยครับ โควิดผมออกไปไหนไม่ได้ ฮะ แล้วทำยังไงครับตอนเนี้ยคือเต็มวงเงินเลยเหรอครับ ทั้งสามตัวเลยเหรอครับ โหไม่ได้นะผมต้องไปแจ้งความแล้วแหละ ผมไม่ได้เป็นคนทำนะเนี่ยผมไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วผมต้องทำยังไงเนี่ยครับ โหใช้เงินผมหมดทั้งสามบัตรเลยเหรอครับ โอ้ครับครับครับเดี๋ยวผมไปแจ้งความอายัดบัตรก่อนนะครับ โอเคครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ ทำไงวะเนี่ย ไอ้เว็บเมื่อกี้แน่เลยหลอกเราไปเนี่ย ไม่ได้ละต้องแจ้งความก่อน ไปสอนอดีกว่า คอม
เห็นไหมคะทุกคนคะการที่เราให้ข้อมูลส่วนตัวนะคะ หรือการที่เราให้บัญชีกับผู้รับนะคะ โดยที่เราไม่รู้จักนะคะ โจรก็จะสามารถนำบัญชีของเราไปทำกิจกรรมที่ผิดๆนะคะ หรือการทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมายนะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องปกปิดข้อมูลไว้ก่อนนะคะ อย่าเชื่อหรือหลงให้บัญชีกับใครง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโดนโอนเงินนะคะ โดนถอนเงินนะคะ ทุกคนก็ต้องรีบไปเปลี่ยน password นะคะ แล้วก็ไปอายัดบัญชีนะคะ หรือหมั่นไปเช็คที่ Cyber Security อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อทุกคนจะไม่ได้ถูกหลอกนะคะ ทุกคนคะภัยไซเบอร์ก็เป็นภัยที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ ส่งผลกระทบทั้งตัวเราครอบครัวและก็คนรอบข้างอย่างมากมายเลยในปัจจุบันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามข่าวสารนะคะ ภัยไซเบอร์ให้ใกล้ชิดเพื่อที่ทุกคนจะไม่ได้ถูกหลอก หรือการอัปเดตนะคะ อุปกรณ์ออนไลน์ของทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์นะคะ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่ออุดช่องโหว่ไม่ให้มิจฉาชีพนะคะ เข้ามาแฮ็กข้อมูลหรือการล้วงลับบัญชีของเรานะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกคนต้องกลับไปทำกันที่บ้านแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ให้พวกเรานะคะ รู้เท่าทันภัยไซเบอร์นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พี่กระปุกแล้วก็เพื่อนๆก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ